จากกระแสดราม่าร้อนที่เกิดขึ้นค่ะพี่น้องทางบอสบอยศิริชัยเดือด
ค่ะ
ให้ทางเลดี้ทางสวีเดนทุกคนก็คือแบบว่าเป็นประเด็นที่เดือดมากๆในช่วง
ค่ะ
ดึกๆของคืนที่ 17 ที่ผ่านมานั่นเองค่ะยายสิทธิ์
ค่ะถือว่าเดือดเป็นเดือดพี่น้องคะตื่นขึ้นมา ทุกเพจทุกอันนี้คือแบบมีแต่ข่าวเดียวนี่เลยค่ะ
ใช ก็คือหลายๆคนอาจจะยังแบบว่าตามท่านแต่ว่าคนบ่ตามท่านก็คือแบบว่าทางเพจนั้นเนี่ยมีการไลฟ์สดและด่าไปทางบอสบอยศิริชัยค่ะและบอสบอยก็เลยไปล่าไปด่า
ค่ะ อืม
อยู่ในคอมเมนต์ไปขอขึ้นไลฟ์สด
ค่ะ
เราก็บ่ยอมให้ขึ้นจนบอสบอยก็เลยขึ้นไลฟ์สดเองนะคะในช่วงตี 2ที่ผ่านมา
ค่ะ
จนเหตุให้มันเกิดประเด็นขึ้นมาแล้วเราก็แบบว่า ทนกระแสไม่ไหว
ค่ะ
ต้องออกมาขอโทษ
อืม
คือทนกระแสบ่ไหวต้องออกมาขอโทษเลยสำหรับเพจเลดี้ท่านนั้น
ค่ะ ค่ะ
คือก่อนหน้านี้คือมันจุดเริ่มต้นเนี่ยเลดี้คนนี้ได้มีการมาโพสต์คือจุดเริ่มต้นเนี่ยในขณะที่นางกำลังนั่งไลฟ์สดอยู่นะคะ แล้วก็แต่มีดาบอดบอยฮอดบุพการีดาไปเบิดทั่วทิพย์ทั่วแดนสะซ่ายายา
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปที่นี่บอสบอยได้บอกว่าเนี่ย ขออนุญาตพูดคำหยาบนะคะเอากูเข้ากล้องอีควาย
ค่ะ
บอสว่าแบบนี้เลย มึงบอกแบบนี้สันดานหมา
อืม
เดี๋ยวกูจะไลฟ์ตอนนี้เอากูเข้ากล้องมึงอย่าเห่า เออ
ค่ะก็คือ
เป็นยังไงยายสิทธิ์
เดือดเป็นเดือดบอดบอยเพิ่นก็สุดท่นพี่น้องขาสิ่งที่เฮาก็ได้ยินอยู่เฮาก็ได้เห็นไล่นี่อยู่พี่น้องขาเป็นสิ่งที่แบบว่าก็เป็นตาสูนอยู่ดอกสาวเนยเริ่ม
ใช ขอประณามเลยในพฤติกรรมแบบนี้
ประณามเลยแหละเพราะว่า แรงมากๆสำหรับเห็นไลฟ์สดกับเพิ่งเคยเห็นนี่แหละที่มี
แรงมากๆ
เขาเอิ้นอีหยัง
จะเป็นไพ่มหาดาไปทัวไปทีบ
ไลฟ์สดด่าศิลปินก็ฮอดแต่สิเคยเห็นนี่แหละพี่น้อง
แล้วหลังจากก่อนที่จะออกมาขอโทษเลดี้ท่านนี้บอกว่าเนี่ยจุดเริ่มต้นคือฉันวิจารณ์เกี่ยวกับนางนางก็คือบอสบอยนั่นแหละแล้วนางมาขอขึ้นไลฟ์สดเคลียร์แต่ฉันไม่ให้ขึ้นมันคือสิทธิ์ของฉันพื้นที่ของฉันแต่มาบังคับฉันด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พอฉันไม่ตามใจก็มาด่าฉันด่ามาด่ากลับ แล้วไปขึ้นไลฟ์ตัวเองบอกว่ากูด่าพ่อแม่มึงก็มึงมาด่าคำหยาบคายกูในไลฟ์จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะตอนแอนมาเม้นให้กำลังใจแบมไพลินแต่โดนชาวเน็ตบางส่วนด่ามันคือผลกระทบของการกระทำแอนมีสิทธิ์ให้กำลังใจใครก็ได้ค่ะแต่คนอื่นเขาก็มีสิทธิ์วิจารณ์เช่นกันค่ะ
ค่ะ
มีทั้งคนชอบและไม่ชอบทุกคนมีสิทธิ์เสรีภาพโอ้โห ตอนนี้ก็ยังแบบว่ายังไม่สำนึก
ค่ะ
ยังไม่สำนึกนะคะบอกว่าถ้าบอยกำลังให้กำลังใจแพรวๆเนี่ย แล้วฉันจะวิจารณ์มันก็เป็นสิทธิ์ของฉันเช่นกันแต่คุณวิจารณ์คำหยาบไงคะคุณด่าเขาไปทั่วไปทีบ
อืม ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเป็นเฮาเฮาก็ยอมบ่ได้ดอกสาวเนยด่าฮอดบุพการีพี่น้องขา
แมน บัดที่นี่นั่นผ่านมาประมาณ4
แล้ว
ชั่วโมงเหมือนจะสำนึกได้
ค่ะ
ออกมาขอโทษ ไอ้ยังสิอ่านให้ฟังเนาะมันยาว
ค่ะ
ออกมาขอโทษนะคะสำหรับเลดี้ท่านนี้ออกมาขอโทษบอสบอยบอกว่าผอ.อยากจะชี้แจงเรื่องกรณีพาดพิงบอยศิริชัยและแอนอรดี ซึ่งผอ.ไม่ได้มีเจตนาที่จะพาดพิงตั้งแต่แรก เอาบัดนี้
อืม บาดนี้กลับลำ
แต่มีคนมาคอมเมนต์ถามไลฟ์สดเรื่องบอยทักไปให้กำลังใจแพรวพราวตามที่เพจต่างๆ เขาเอาลงและแพรวพราวก็แคปไปลง จริงประเด็นมันทำให้ผอ.น่ะเข้าใจผิดว่าบอยน่ะเข้าข้างแพรวพราว
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าผอ.อาจจะเข้าใจผิด คิดว่าคิดไปเอง ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ที่ใช้คำพูดรุนแรงไปหน่อย เพราะตอนนั้นผอ.ก็มีอารมณ์
ค่ะ
อันนี้ก็ยอมรับ
อือฮึ
แล้วช่วงเวลาที่ผอ.พูดถึงบอย ผอ.ก็พูดจบนานแล้ว แล้วอยู่ๆบอยก็มาขอขึ้นไลฟ์ แต่เราปฏิเสธ เขาเลยด่าแล้วใช้ถ้อยคำหยาบทำให้ในไลฟ์ผอ.นะคะ ก็เลยด่าคืนตามที่ทุกคนเห็น
ค่ะ
และสุดท้ายไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นผอ.จะยืนยันที่เคียงข้างความยุติธรรมเหมือนเดิม
ค่ะ
กลับไปโฟกัสที่ตัวต้นเหตุ แค่นั้นก็พอนั่นก็คือแพรวพราว
อืม
ก็โยนความผิดไปให้แพรวพราวอีก
เหมือนเดิม
ในประเด็นนี้คือมันไม่เกี่ยวกับประเด็นว่าไผสิว่าจั่งใดเนาะ แต่ว่า
ค่ะ
คนกลับมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าจั่งใดล่ะ ให้กำลังใจศิลปินซื่อๆก็ผิด
แม่นค่ะ ตอนนี้คือกระแสคือเป็นเรื่องจุดเริ่มต้นจากแพรวพราวคนมองว่าไผกะสร้างที่เข้าข้างแพรวพราวคือโดนทั้งหมดเลยสาวเนยตอนนี้คือเป็นประเด็นเป็น
อ่า อ่า เขาไม่ได้เข้าข้างเขาแค่ส่งกำลังใจในนาม
เพิ่นเป็นทำงานสายเดียวกัน
แมน
ศิลปินเพิ่นให้กำลังใจกันมาจั่งซี้ตลอดบ่แม่นว่าเฉพาะเรื่องนี้ทุกๆเรื่องที่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะโดนกระแสดราม่าเราศิลปินเพิ่นก็ร่วมกัน
ใช
ส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะสาวเนย
่ อืม แมนค่ะ แล้วบอสบอยกับมีการมาโพสต์อีกว่า
ค่ะ
วัฒนธรรมอันดีความเป็นเพื่อนความเป็นพี่น้องเรานับถือกันในทุกๆคนยินดีกับความสำเร็จ
ค่ะ
แล้วก็ส่งกำลังใจเมื่อมีปัญหา แต่การที่จะได้สนทนากับใครมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาและโอกาส
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งแชทนั้นมันตั้งแต่ปี 67 นะคะ แชทก่อนหน้านั้น แล้วก็เพิ่งมีแชทใหม่ที่เพิ่งส่งกำลังใจในดราม่าล่าสุด
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ย สวีเดนผมก็เคยไปยุโรปผมก็เคยไปนับครั้งไม่ได้ ผมโชคดีมากที่เจอคนใจดีบ่คิดว่าสิมีคนแบบนี้ คนนอกแบบนี้กับผม
ค่ะ
อ่า
ก็เป็นสิ่งที่แบบเนาะเพิ่นก็เป็นถึงผู้นำเป็นถึงหัวหน้าคนเป็นคนที่แบบดูแลคนตั้งหลายร้อยคนวุฒิภาวะหรือว่าความเป็นผู้นำของเพิ่นน่ะพี่น้องค่ะสำหรับบอสบอยศิริชัยเนาะเฮามาเว้าถึงว่าทุกสิ่งอย่างที่เพิ่นตัดสินใจทุกสิ่งอย่างที่เพิ่นเว้าออกมานะคะย่อมมีเหตุและผลทั้งหมดสำหรับบอสบอยศิริชัยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วไปด่าเพิ่นว่า เป็นแบบนี้มึงเป็นผู้นำได้ยังไงทำให้ซอแอนถึงกัดกับแบบปาดเลยซอแอนปาดเลยบอกว่าอย่างน้อยเขาก็มีความเป็นผู้นำมากกว่าคุณ
นี่แหมพี่น้อง ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการที่ทำแบบนี้นะคะคนกลับไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าผลกระทบมันไปถึงคนที่คุณเชียร์ นะคะผลกระทบไปฮอดผู้นั้นเลยนะคะจนเหตุให้ทั้งนั้นที่เขาก็ไม่รู้เรื่อง
แม่น ค่ะ อืม
คุณมาทำแบบนี้มันก็เป็นผลกระทบแล้ว
ค่ะ
กำลังใจทางบอสบอยเนี่ยมื้อเช้าตื่นมา save บอสบอยเต็มหน้าฟีด Facebook
เต็มไปหมดค่ะ
ก็คือแบบว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะรวม
พอเฮาไปเบิง
ฮอดแม่เพิ่นยายแตนเพิ่นว่าลูกข่อยเป็นหยังข่อยฮอดแต่ตื่นลูกข่อยเป็นหยังบาดนี้พี่น้องคือศูนย์คักแท้ว่าซั่น
แมน แมน
ยายแตนเพิ่นออกมายายแตน
ศูนย์มื้อคืนไลฟ์สดก็คือศูนย์มากๆเลยแล้ว
เออ คือ
ทำพฤติกรรมแบบนี้ไปได้ยังไง
อืม
เจ้าสิบอกว่าเจ้าบ่ได้ด่าเขามันบ่ได้ถ้าเราไม่พูดถึงเขาเขาจะมาด่าเราทำไม
แต่ว่า น้องสาวเนยข่อยขอบอกนะทัวร์จะลงก็ลงข่อยบ่เกี่ยวกับสาวเนยตามที่ข่อยได้ฟังนะถ้าแบบว่า
แม่นค่ะ
มันเป็นไปบ่ได้ดอกสาวเนยที่แบบว่าข่อยว่าเราแฉมากกว่าหนีความผิดตัวเองเนี่ยอะ
อ่า
คือหลักๆเรานั่งฟังตั้งแต่ไลฟ์เมื่อคืนพี่น้องคะคือ ด่าบอสบอยอีหลีเด้สาวเนย save เลยแหละเอาออกมา save บอสบอยเลยแหละด่านะพี่น้องบ่แม่นบ่ด่าแต่ตอนนี้เพิ่งจะสำนึกได้อะสำหรับข่อยว่า
ก็ด่า ใช่ ในสำนึก
ในสำนึกในคำพูดตัวเองแล้วเพิ่งจะออกมาขอโทษเนี่ยแต่ตอนที่คุณพูดน่ะเหมือนคุณตั้งใจเลยแหละ
สำนึก6 ชั่วโมงที่ผ่านมา
มันหัวตั้งสมมุติหัวตั้งแต่สำนึกเด้นี่พี่น้องสำหรับยายสิทธิ์ว่าได้สิเบิ่งอยู่ไหมพี่น้องคะว่าคณะที่ขึ้นไล่เนี่ยคือเป็นจังซี่อีหลีพี่น้องคะคือตั้งใจสิว่าเพิ่นเลย
ใช่ค่ะ ก็คืออาจจะแรกๆคุณอาจจะไม่ได้ใช้คำหยาบกับบอสบอยนะคะแต่คุณไปพาดพิงถึงเขาในไลฟ์สดเขามีสิทธิ์ที่จะมาแบบว่า
แล้วเพิ่น ค่ะ
ปกป้องตัวเองนะคะบ่แม่นว่าสิปล่อยให้เว้าอยู่ฝ่ายเดียวเพราะว่าบอสก็ถามว่าใครกันนะคะที่ทำให้เลดี้ท่านเนี้ยเนี่ย
แม่นค่ะ
คือว่าเจ้าของคักแท้
ค่ะ
คือสิว่ากับของแบบว่านั่นจังไดล่ะพี่น้อง คือกล้าด่าคนไปทั่วไปทีแท
มีผู้ใดแบบ
้
จัง
ประมาณนี้
ค่ะ
ทั้งๆที่มันไม่เกี่ยวกับใครหรอกมันอยู่ที่ใจของคนล้วนๆเลยที่อยู่ดีๆมา ด่าคนนั้นว่าคนนี้เขาเป็นศิลปินอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ไม่รู้กี่ปีบอสบอยกับแม่แพรพราวน่ะ
ค่ะ
เขามีสิทธิ์ที่จะให้กำลังใจกันแล้วเขาก็ไม่ได้ไปรู้ไปสืบสาวเรื่องส่วนตัวด้วยซ้ำ
แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นเพื่อนกันมาแต่ใดแต่ไรเคยส่งกำลังใจจังซี่มาก็บ่รู้ว่าจักครั้งจักเทื่อแล้ว
โอ้ตาใดตาไล่แล้ว แม่นค่ะ
ก็บ่คันมีปัญหาหยังเด้พี่น้องพอตอนนี้นะผู้ใดที่ยืนเคียงข้างแพรวพราวคือโดนน่ะโดนคอมเมนต์ถล่มมากนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะกับเป็นกำลังใจให้
กำลังใจทางบอสบอยค่ะ
บอสบอยนะคะออกมา save บอสบอยค่ะสิ่งที่ เกิดขึ้นคือถือว่าหนักหนาสาหัสจริงๆสำหรับเรื่องนี้เนาะสาวเนย
ติดตามเพิ่นมาก็บ่เคยเห็นเพิ่นซูนปานนี้จักเที่ยคือกันค่ะพี่น้อง
บ่เคยเห็นบอสบอยขึ้นแบบนี้เลยพี่น้องค่ะขึ้นคักขึ้นแน่
แม่นค่ะ
สำหรับมื้อคืนนี้
จังใดก็ฝากไว้นำค่ะเป็นกำลังใจแล้วก็เชื่อว่าสำนึกไม่สำนึกไม่สำคัญมันอยู่ที่จิตของคุณเองว่าคุณจะไปแนวทางใดนะคะสำหรับบุคคลท่านนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ